ครับสำหรับการจัดงานอ่าวมะขามป้อมเคาท์ดาวน์ 2025 ในปีนี้นะครับก็ถือว่า เป็นไปด้วยดีแล้วก็ประสบความสำเร็จ เกินความคาดหมายนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือมีนักท่องเที่ยวเข้าเนี่ยเป็นหมื่นนะฮะดังนี้เราจะเห็นว่าตั้งแต่วันแรกๆตั้งแต่28 29 30เนี่ยมีตั้งแต่800 1,000 2,500 และวันสุดท้ายนี่ 5,000 กว่าคนก็ คนโดยภาพรวมก็เป็นหมื่นนะฮะอันนี้คือจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเที่ยวชมงานแล้วก็2เนี่ย นักท่องเที่ยวที่พักโรงแรมฝั่งทางแหลมแม่พิมพ์บริเวณใกล้เคียงนี่คือเต็มหมดนะครับก็ทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างดีส่วนที่3ก็คือในส่วนของร้านค้าชุมชนที่มาขายของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อาหารทะเลสดเรื่องของอาหารที่เป็น local นะครับอย่างแจงลอนอย่างซีฟู้ดอย่างเงี้ยหมดทุกวันไม่พอขายอันนี้ก็เป็นเรื่องของความสำเร็จเป็นตัวชี้วัดที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรามีการเชื่อมโยงนะในส่วนของงานเขาดาวอ่าวมะขามป้อมเนี่ยไม่ใช่ว่ามาดูเขาดาวอย่างเดียวเรายังมีการเชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่เช่นไปเที่ยวเกาะมันในเกาะมันกลางเกาะมันนอกนะครับอันนี้สวยงามมากแล้วก็มีกิจกรรมดำน้ำ ดำน้ำตื้นดำน้ำลึกสวยๆในบริเวณนั้นอันนี้เป็นการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ที่ ได้รับความนิยมมากมายในช่วงที่จัดงานนะครับก็น่าจะเป็นไฮไลท์อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการจุดพลุก็เป็นกิจกรรมที่ดึงดูดคนให้มาเที่ยวงานค่อนข้างเยอะนะครับก็ถือว่าปีนี้ประสบความสำเร็จเป็นไปด้วยดีแล้วก็ปีหน้าก็น่าจะพยายามปรับปรุงนะครับเอาปัญหาอุปสรรคในปีนี้มาปรับปรุงแล้วก็ทำให้งานดีขึ้นแล้วก็มีเสน่ห์มีคอนเซปต์ที่ชัดเจนก็คิดว่าน่าจะเป็นอีก ที่หนึ่งที่เป็น destination ของนักท่องเที่ยวก็คืออ่าวมะขามป้อมแหลมแม่พิมพ์นะครับให้เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวกลุ่มคุณภาพมาเที่ยวจังหวัดระยองครับ68นะครับอันนี้เราก็ได้ เตรียมงานต่อเลยครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาคือ Q1 ก็ผ่านไปได้ด้วยดีด้วยอีเวนต์เขาดาวในช่วง Q2 ที่จะเข้ามาหรือ Q3 เนี่ยจะเป็นเรื่องของ เทศกาลดนตรีนะครับอันนี้จะเริ่มตั้งแต่กุมภานี้จะมีแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของงานกาแฟนะครับต้องรอติดตามนะครับเรื่องอย่างเช่น เป็นคาเฟ่ Art and Craft นะครับก็จะมีการผสมผสานเรื่องกาแฟเรื่องของงานศิลปะด้วยอันนี้จะมีแน่นอนแล้วก็ในช่วงมีนาเนี่ยจะมีอีเวนต์ใหญ่ๆที่เป็นงานคอนเสิร์ตนะครับอย่างของ Spicy หรือเรื่องของ Rock on the Beach อันนี้คือมีนาเนี่ยจะเป็นเรื่องของงานเทศกาลดนตรีที่จะมีขึ้นในระยองนะครับก็คงจะมีการประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวระยองต่อไปนะครับที่สำคัญถัดไปนะครับต้องพลาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของผลไม้นะครับก็จะในช่วงของปลายมีนา เป็นต้นไปเนี่ยสายพันธุ์เบาหรือเบญจพรรณจะเริ่มออก เราก็จะมีการโปรโมทแคมเปญใหม่ๆ กินทุเรียนอร่อยก่อนใครไประยอง อันนี้แน่นอนเลย เพราะว่าเรามีสวนผลไม้ 40 กว่าสวนที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม แล้วก็ ที่สำคัญคือมีผลไม้100กว่าสายพันธุ์อันนี้คือเสน่ห์ของระยอง อยากบอกเชิญชวนไว้ก่อนว่าหมอนทองกินที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ แต่สายพันธุ์ใหม่ๆแปลกๆของระยองนกหยิบ หรือกบชายน้ำสายพันธุ์กบเกือบ10 ชนิด หรือ เขียวตำลึงอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นอีกแนวทางที่จะดึงนักท่องเที่ยวมาเที่ยวสวนผลไม้แล้วก็ที่สำคัญนะครับ จะมีโปรโมชั่นนะครับแน่นอนเลยถ้าเข้าสวนผลไม้ซื้อตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไปเนี่ยนักท่องเที่ยวจะได้ส่วนลด 100 บาท อันนี้เป็นโปรโมชั่นที่ททท.จะมากระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วง Q1 Q2 ที่จะถึงนะครับ